ทุกๆครั้งที่ความขัดแย้งปะทุขึ้นนะคะทางเราก็มักจะได้ message มาว่า คุณควรจะแสดงท่าทีว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนถึงไม่ใช่สงครามที่ใช้อาวุธแล้วก็ก่อเกิดความเสียหายนะคะแต่ว่า
อืม
มันก่อให้เกิดการแบ่งแยกห่วงโซ่อุปทานสหรัฐเนี่ยเขาเป็นคู่ค้าอันดับที่1ของเรานะคะแม้เขาจะเป็นตลาดส่งออกอันดับ2แต่เขาก็ยังเป็นแหล่งนำเข้าอันดับ1นะคะส่วนจีนเนี่ยค่ะเขาเป็นคู่ค้าอันดับ2แต่เขาเป็นตลาดส่งออกอันดับ1ค่ะ
ตอนนี้คนรู้สึกวิตกกังวลนะคะบอกโอ้โฮมันเกิดคู่ขัดแย้งทางการเมืองโลกเนี่ยหลายคู่เหลือเกินนะคะที่พร้อมจะชกกันนะคะทีนี้เท่าที่เราดูเนี่ยแล้วก็ติดตามสถานการณ์เนี่ยค่ะเรามองยังไงคะเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองโลกที่น่าจะเห็นเป็นคู่ชกสำคัญๆที่อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการค้าการลงทุนเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆประเด็นเรื่องความขัดแย้งนะคะ จริงๆเราผ่านเรื่องความขัดแย้งเนี่ยมาประมาณตก6ปีแล้วแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ใช่สงครามที่ใช้อาวุธกันเท่าไหร่นะคะก็
ค่ะ
จะเป็นสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีอะค่ะ แต่ว่าทุกๆความขัดแย้งอะค่ะเนื่องจากว่าทางภาครัฐเนี่ยทางประเทศไทยเองเนี่ยมักจะวางตัวเป็นกลางนะคะแล้วก็พยายามหา
อืม
ประโยชน์จากความขัดแย้งนะคะทำให้ทุกๆความขัดแย้งอะค่ะถ้ามองในโอกาสเนี่ยประเทศไทยได้โอกาสนะคะอย่างของ สหรัฐจีนเนี่ยทางเราอะนะคะก็มีการส่งออกไปสหรัฐมากขึ้นนะคะในส่วนของรัสเซียยูเครนเนี่ยช่วงปีนั้นเราจะมีการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะเป็นอิสราเอล
ค่ะ อืม
ฮามาสเนี่ยค่ะตัวส่งออกเรื่องสินค้าเกษตรอาหารก็ยังไปดีต่อเนื่องค่ะค่ะ
อืมค่ะแสดงว่าคู่ขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการโอกาสยังไงเท่านั้นเองใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มุมของโอกาสทีนี้ในมุมของผลกระทบที่มันมีกับเรานี่เท่าที่เราติดตามสถานการณ์น่ะค่ะมันมีผลกระทบเราในแง่ไหนบ้างคะทั้งทางตรงและทางอ้อมอะค่ะ
ถ้าผลกระทบที่ เห็นชัดๆเลยนะคะถ้าเป็นผลทางตรงเนี่ยเรากระทบไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าถ้าอย่างเป็นของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ไม่ใช่คู่ค้าหลักเราอะนะคะแต่ถ้าเป็นอิสราเอลฮามาสเนี่ยทางตัวอิสราเอลเนี่ยอยู่เป็นคู่ค้าอันดับที่40ถือว่าไม่ใช่อันดับต้นเลยขณะที่ทาง
อืม ค่ะ
ฮามาสที่เขาอยู่ในปาเลสไตน์เนี่ยค่ะ100กว่านะคะเขาเป็นคู่ค้าอันดับที่100กว่า ผลกระทบทางตรงเราก็เลยเห็น
อืม
ไม่มากนักกระทบไม่มากค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงผลทางอ้อมเนี่ย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะมันมักจะเซนซิทีฟกับการปรับเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันดิบนะคะก็คืออันนี้จะเป็นผลทางอ้อมที่เราจะต้องเจอนะคะอย่างตัวช่วงรัสเซียยูเครนเนี่ยราคาน้ำมันขึ้นไป100กว่านะคะช่วงนั้นก็หลังจากเกิดสถานการณ์รัสเซียยูเครนแล้วก็มีการคว่ำบาตรต่างๆนะคะมีการห้ามนำเข้าสินค้าต่างๆทำให้
อืม
อุปทานไม่เพียงพอเนี่ยค่ะราคาสินค้านำเข้าก็เพิ่มขึ้นก็ทำให้เรามีการขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นแล้วก็ ตัวราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะก็เป็นต้นทุนของหลายๆภาคการผลิตนะคะรวมถึงต้นทุนขนส่งด้วยค่ะช่วงนั้นก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อของเราเร่งขึ้นนะคะขณะที่ในส่วนของอิสราเอลฮามาสเนี่ยค่ะคือประเด็นตอนเนี้ย ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ค่อยจะสูงขึ้นเท่าไหร่เหมือนช่วงรัสเซียยูเครนนะคะอันนี้ก็ อยู่สูงขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าสิ่งสำคัญของอิสราเอลฮามาสก็คือเรื่องค่าขนส่งนะคะที่ตอนนี้เขามีการโจมตีทะเลแดงนะคะมีการปิดเส้นทางเดินเรือต่างๆเนี่ยมันทำให้พวกค่าขนส่งนะคะอย่างเส้นทางไปเอเชียยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
200% นะคะแล้วก็รวมถึงพวกค่าประกันภัยนะคะค่าภาวะฉุกเฉินนะคะแล้วก็ระยะเวลาการเดินเรือก็นานขึ้นด้วยนะคะพอมีการปิดเส้นทางเนี่ยค่ะทำให้
อืม
บริษัทเดินเรือส่วนใหญ่นะคะเขาก็ต้องเดินทางผ่านแหลมกู๊ดโฮปแทนซึ่งก็จะต้องใช้เวลานานกว่าปกติ 10-15 วันค่ะ
อืมค่ะทีนี้เส้นทางของเราอะค่ะที่เป็นทั้งส่งออกแล้วก็นำเข้าเส้นเอเชียยุโรปเนี่ยสัดส่วนค่อนข้างเยอะไหมคะท่านผอ
เราส่งไปเอเชียยุโรปประมาณ 8% ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโชคดีที่ว่าเราสินค้าที่เราส่งออกไปเส้นทางเนี่ยไม่ใช่สินค้าเกษตรที่เน่าเสียง่ายนะคะไม่งั้นก็น่าจะได้รับความเสียหายมากกว่านี้นะคะส่วนใหญ่ที่ส่งออกไปเส้นทางเนี้ยจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์พวกรถยนต์ชิ้นส่วนนะคะค่ะแต่ก็เลยจะได้รับผลกระทบเฉพาะในส่วนของค่าระวางค่าประกันภัยแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆค่ะ
อืม อืม อืม8%นี่ประมาณสักมูลค่าเท่าไรนะคะ
8% นะคะ ก็ จริงๆปีที่แล้วเรา ส่งออกไปประมาณ 20,000 280,000
ค่ะ
8% ก็ตกประมาณ 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
อ๋อที่อาจจะแบบว่า มีได้รับผลกระทบบ้างสำหรับประมาณสัก8%ตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ท่านผอบอกว่าคือมันมีเรื่องของค่าขนส่งที่ขึ้นไปถึง200%
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเออค่ะ
ค่ะก็ ตัวค่าขนส่งอะนะคะจากปกติตู้20 ฟุตนะคะจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 ถึง 1,500 เหรียญสหรัฐนะคะต่อ1 ตู้ทีนี้พอเกิด
อืม อืม ค่ะ
การโจมตีทะเลแดงขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 นะคะก็ขึ้นมา
ค่ะ
ประมาณ 200% ค่ะค่ะ
อ๋อมันเป็นสินค้าประเภทไหนของเราคะที่ได้รับผลกระทบอะค่ะเสียส่วนใหญ่
ยังเป็นตัวสินค้าอุตสาหกรรมค่ะที่ได้รับผลกระทบค่ะ
อ๋อแล้วอย่างอ่า
ก็จะเป็นตกในเรื่องความล่าช้าค่ะ
อืม อ๋อค่ะแล้วอย่างงี้บทบาทของภาครัฐนี่เราเข้าไปช่วยอะไรทางภาคอุตสาหกรรมบ้างนะคะ
คือของกระทรวงพาณิชย์นะคะเราก็ได้มีการ คือวันแรกที่มีข่าวการโจมตีทะเลแดงนะคะเราก็ได้เรียกภาคเอกชนนะคะแล้วก็สายเดินเรือเนี่ยประชุมในวันรุ่งขึ้นเลยค่ะแล้วเราก็มีการหารือกันว่าเราจะ
อืม
ช่วยอะไรได้บ้างนะคะทาง Exim Bank เขาก็มองว่าเขาก็สามารถช่วยเรื่องเงินทุนหมุนเวียนได้นะคะว่าถ้าผู้ประกอบการต้องการสภาพคล่องนะคะแล้วก็ในส่วนของสายเดินเรือต่างๆนะคะเขาก็บอกว่าถ้าทำสัญญาไปแล้วที่ราคา
อืม
เท่านี้เขาก็จะไม่คิดค่าถ้าทำสัญญาเพิ่มเติมนะคะแล้วเขาก็พยายามจะดูแลไม่ให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นจนเกินไปนะคะก็ดูว่าถ้ามีการปรับขึ้นก็ให้สมเหตุสมผลค่ะ
อืม อืมแล้วเท่าที่เราติดตามตอนนี้มีผู้ส่งออกท่านไหนหรือว่าผู้นำเข้าท่านไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบไหมคะรายไหนที่ได้รับผลกระทบไหมคะ
ค่ะ คือส่วนใหญ่ผู้ประกอบที่เข้ามาหารือกับเราอะนะคะก็ณตอนนี้บอกว่าต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางอะค่ะแต่ว่าทุกคนบอกว่ายังอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้ค่ะไม่ถึงขนาดว่าได้รับผลกระทบจนต้องให้ภาครัฐเข้าไปเยียวยานะคะก็ยังอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ค่ะ
อืม อืม อืมอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผอบอกว่าจริงๆอยู่กับเรามา6ปีแล้วนะคะเรื่องของความขัดแย้งทางเขาเรียกว่าสงครามการค้ามาจนถึงสงครามเทคโนโลยีแล้วคราวนี้ก็คือมาสงครามจริงๆและยิงปืนถล่มกันจริงๆเลยนะคะ6ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกมี3คู่เลยนะคะคู่ตั้งแต่จีนกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็มารัสเซียยูเครนคู่ล่าสุดเนี่ยคือกลุ่มของฮามาสกับทางอิสราเอลเท่าที่ท่านผอดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ทั้ง3คู่เนี่ยคู่ไหนที่แบบว่าดูหนักที่สุดเลยคะที่กระทบเรา
คู่ที่หนักที่สุดอะค่ะก็จะเป็นของสหรัฐกับจีนนะคะคือทางสหรัฐเนี่ยเขาเป็นคู่ค้าอันดับที่1ของเรานะคะแม้เขาจะเป็นตลาดส่งออกอันดับ2และแต่เขาก็ยังเป็นแหล่งนำเข้าอันดับ1นะคะส่วนจีนเนี่ยค่ะเขาเป็นคู่ค้าอันดับ2แต่เขาเป็นตลาดส่งออกอันดับ1ค่ะ
อืม
ก็คือพอเป็นสหรัฐจีนเนี่ยเขาเป็น2คู่ขัดแย้งกันเนี่ยถึงไม่ใช่สงครามที่ใช้อาวุธแล้วก็ก่อเกิดความเสียหายนะคะแต่ว่า
อืม
มันก่อให้เกิดการแบ่งแยกห่วงโซ่อุปทานแล้วก็มีการแบ่งขั้วออกเป็นสองฝั่งนะคะแล้วก็ ทุกๆครั้งที่ความขัดแย้งปะทุขึ้นนะคะทางเราก็มักจะได้แบบ message มาว่า คุณควรจะแสดงท่าทีว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มองว่าณปัจจุบันก็ยังมีประเด็นของสหรัฐแล้วก็จีนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จริงๆในของทั้งรัสเซียยูเครนแล้วก็อิสราเอลฮามาสเนี่ยทางจีนและสหรัฐเขาก็ได้เข้าไปมีส่วนแบบ
อืม
อยู่คนละฝั่งอะค่ะก็เลยทำให้เห็นภาพการขัดแย้งแล้วก็แบ่งขั้วอำนาจกันมากขึ้นค่ะก็เลยมองว่าสิ่งที่จะยังอยู่ต่อให้สงครามรัสเซียยูเครนและอิสราเอลฮามาสจบแต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือการแบ่งขั้วของสหรัฐกับจีนซึ่งมันก็จะทำให้การดำเนินการของเราทั้งเรื่องเศรษฐกิจและการค้าเนี่ยค่ะก็เป็นทิศทางที่ยากนะคะที่เราจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่าเราก็ดำเนินการวางตัวเป็นกลางมาตลอดค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้เรามียุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการความขัดแย้งตรงนี้ยังไงคะสำหรับประเทศไทย
จริงๆสำหรับประเทศไทยอะค่ะเรายึดถือมานานก็คือเราวางตัวเป็นกลางหรือว่าส่วนใหญ่ต่างประเทศจะเรียกว่าเราเป็นไผ่ลู่ลมก็คือว่าจะไปตามกระแสนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เราก็ศึกษาว่า ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ณช่วงที่ผ่านมาประเทศอื่นเขาดำเนินนโยบายอะไรกันบ้างนะคะก็พบว่าบางประเทศเขาก็เลือกข้างอะไรของเขาชัดเจนนะคะอย่างญี่ปุ่นเขาก็เลือกสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีบางพวกก็เลือกจีนแต่ว่า เราจะเห็นตัวอย่างที่เขา success ก็คืออินเดียเขาก็วางตัวเป็นกลางแล้วตอนนี้เศรษฐกิจเขาก็เติบโตได้ดีแล้วเขาก็ได้ใช้ประโยชน์จากช่วงสงครามรัสเซียยูเครนสามารถนำเข้าราคาน้ำมันดิบใน ราคาที่ถูกกว่าตลาดได้ด้วยนะคะเราก็เลยมองว่าเราน่าจะยังวางตัวเป็นกลางอยู่นะคะแล้วก็เป็นทิศทางที่ประเทศอื่นเขา
อืม
success มาแล้วกับการวางตัวเป็นกลางค่ะ
อืมค่ะสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านผอบอกไปนะคะบอกว่าถึงแม้รัสเซียยูเครนจะจบลงฮามาสอิสราเอลจะจบลงก็ตามแต่คู่เอกเนี่ยเขายังคงอยู่ไปเท่าที่เราดูเนี่ยมันจะแบบคือเขาเรียกว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไหมคะมันจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
คิดว่ามีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่า จริงๆสงครามระหว่างสหรัฐจีนนะคะแต่แรกเนี่ยเป็นสงครามการค้าก็คือสมัยคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะเขาก็จะแข่งกันเรื่องการค้ามีการกีดกันกันในเรื่องประเด็นภาษีนะคะแต่พอเขาเปลี่ยนผ่านมาเป็นคุณโจไบเดนเนี่ยค่ะมันก็มีความเข้มข้นถึงสงครามเทคโนโลยีนะคะซึ่งอันเนี้ยมองว่ามันไม่ใช่เกี่ยวแค่เรื่องเศรษฐกิจนะคะการเป็นผู้นำเทคโนโลยีเนี่ยมันจะยังช่วยเรื่องความมั่นคงแล้วก็การเป็นมหาอำนาจด้วยค่ะแล้วก็มองว่าถ้าประเด็นสงครามที่ใช้อาวุธจบสิ้นลงเนี่ยเขาก็คงจะมีมาตรการใหม่ๆออกมา นะคะทางสหรัฐกับจีนนะคะก็คิดว่าเป็นประเด็นที่หลายๆประเทศก็ต้องได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นขั้วอำนาจขนาดใหญ่ทั้งสองประเทศค่ะ
อืมค่ะถ้าดูจากเรื่องของที่เขาแข่งกันมาตั้งแต่เรื่องการค้าเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็มาจนถึงปีนี้ที่สหรัฐอเมริกาเขาจะมีการเลือกตั้งคุณทรัมป์ก็หาเสียงแล้วนะคะบอกว่าถ้าเขาได้เป็นเนี่ยเขาจะเก็บภาษีจีน 60%เลยนะคะเพิ่มขึ้นอีกเป็น3เท่าตัวทีนี้เนี่ยมันมีทั้งที่เราเนี่ยส่งออกไปจีนด้วยนะคะแล้วเราก็อาจจะเป็นคู่ค้าของสหรัฐอเมริกาด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รับทางตรงหรืออาจจะแบบได้รับโอกาสทางตรงก็ได้นะคะหรือเราอาจจะได้รับผลกระทบทางตรงและทางอ้อมท่านผอประเมินยังไงคะกับเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆช่วงสงครามสหรัฐจีนเนี่ย ส่วนใหญ่เราได้ประโยชน์จากการส่งออกสินค้าทดแทนจีนไปสหรัฐนะคะ คือถ้าดูตัวเลขอะค่ะก็คือตัวเลขโตอย่างก้าวกระโดดนะคะอย่างในช่วงปีก่อนที่จะเกิดสงครามการค้าอะค่ะเราก็จะมีสัดส่วนอยู่ที่
อืม ค่ะ
สัดส่วนไปสหรัฐเนี่ยค่ะไม่ถึง 4%นะคะ
อืม
ค่ะไม่ถึง4%แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็สัดส่วนการค้าก็เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าในส่วนของจีนนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าในส่วนของจีนเนี่ย ส่วนหนึ่งมองว่า เราได้โอกาสน้อยก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าถ้ามาดูตัวสินค้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกับเรามากนะคะทำให้เราก็ยังขาดดุลจีนอยู่อะค่ะ ค่ะ
เรื่องของด้านของภูมิศาสตร์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเข้ามากระทบปัญหาเฉพาะหน้าเราประเมินเอาไว้เนี่ยด้านภูมิศาสตร์เนี่ย คือถ้าเป็นแบบเบาที่สุดกลางๆที่สุดแรงที่สุดเนี่ยเรามีการทำ scenario ไว้ไหมคะว่าในรูปแบบไหนที่คิดว่ามันจะกระทบค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ก็จริงๆทางบลูมเบิร์กเขาได้ประเมินเอาไว้นะคะว่าถ้ารุนแรงที่สุดเนี่ย GDP ก็จะลดประมาณ 2% นะคะ ซึ่ง จริงๆทางเราอ่ะไม่คิดว่าจะรุนแรงไปถึงระดับนั้นนะคะเพราะว่า
อืม
จริงๆช่วงนี้หลายประเทศอยู่ในช่วงเศรษฐกิจเปราะบางนะคะ และมองว่าไม่น่าจะมีการยกระดับสงครามให้รุนแรงกว่านี้นะคะหลายประเทศไม่น่าจะต้องการเข้าร่วมด้วย ประเทศเศรษฐกิจของตนเองก็อ่อนแออยู่แล้วนะคะถ้าเข้าร่วมเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้เศรษฐกิจแย่ลงไปด้วยนะคะทางเราเลยมองว่าไม่น่าจะเลวร้ายอย่างที่บลูมเบิร์กประเมินไว้อะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ถ้าเราฟังจากท่านผอเราคิดว่าดูว่าเราจะมีโอกาสมากกว่าที่จะเสียโอกาสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
อ๋อค่ะ
ของทาง อิสราเอลฮามาสเนี่ย ไม่ใช่คู่ค้าอันดับต้นของเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดสงครามคือเรามีการส่งออกพวกข้าวพวกอาหารไปได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ส่งออกไปประเทศเหล่านี้นะคะไปประเทศอื่นๆที่เขามีความกังวลเรื่องความมั่นคงทางอาหารได้มากขึ้นด้วยคะ
อืม อืม่ อืมแล้วก็รัสเซียกับยูเครนก็อันนั้นก็พืชผลธัญญาหารก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเราก็ใช้น้ำมันแพงช่วงนั้นพลังงานก็แพงขึ้น
ค่ะ ช่วงนั้นเราได้รับผลกระทบเรื่องน้ำมันเป็นหลักช่วงนั้นเงินเฟ้อขึ้นช่วงนั้นค่ะแต่ว่าพอช่วงเนี้ยค่ะเราไม่ได้รับผลกระทบเรื่องราคาน้ำมันนะคะเพราะว่าภาครัฐเขาก็มีออกมาตรการมาช่วยเหลืออะค่ะค่ะก็เลยไม่ได้รับผลกระทบค่ะ
อืม อืมค่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าคู่ชกที่แบบว่าเป็นคู่หยุดโลกอะสหรัฐอเมริกากับจีนท่านผอมองว่านี้คือเราถ้าวางตัวเป็นกลางนี่เราก็น่าจะได้ทั้งสองฝ่ายเลยหรือเปล่าคะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่าควรเป็นอย่างนั้นด้วยค่ะค่ะ
เรื่อง อ๋อค่ะถ้าเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์มานี่ท่านผอมองไงคะจะมีอะไรที่แบบว่าทำให้การค้าวุ่นวายกันทั้งโลกอีกไหมคะที่เขาเคยทำไอ้เนี่ยค่ะ Trade War มาแล้ว เมื่อ6-7ปีก่อน
คือช่วงนั้นนะคะมาตรการที่เขาใช้กับจีนเนี่ยมันยังเหลืออีกหนึ่งมาตรการที่เขายังไม่ได้ใช้นะคะถ้าคุณทรัมป์กลับมาเนี่ยมาตรการเนี้ยอาจจะถูกใช้ขึ้นอีกนะคะแล้วก็
อืม
มันอาจจะเป็นที่กังวลของหลายๆประเทศที่เรา เกินดุลกับเขานะคะว่าแล้วรายต่อไปจะเป็นเราด้วยหรือเปล่าอะค่ะอันเนี้ยก็เป็นกังวลที่ประเด็นที่น่ากังวลนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือจัดการกับประเทศที่ไปทำเกินดุลกับสหรัฐ จะโดนจัดการก่อนโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นภาษี
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> เราเราเกินดุลกับเขามากี่ปีคะเนี่ยท่านผอ
ถ้ากับสหรัฐนะคะเราเกินดุลเขามาเป็น10 ปีแล้ว
เป็น10ปีใช่ไหมมันมากขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ค่ะแล้วก็ช่วงที่ จริงๆช่วงที่เขาดำเนินมาตรการกับทางจีนเนี่ยตอนนั้นน่ะ เขามีแผนว่าเขาจะจัดการกับประเทศที่เกินดุลกับเขา10อันดับแรกตอนนั้นไทยเป็นประเทศที่11นะคะตกมานิดนึงพอดี
ใช่จำได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเช็คตอนเนี้ยเราอาจจะเกินดุลเป็นอันดับที่10นะคะอาจจะเป็นประเทศที่โดนเพ่งเล็งค่ะ
<chuckles> ดี อ๋อ แสดงว่าเราเกินดุลมากขึ้นเรื่อยๆ คือตกไอ้เส้น
ค่ะ
red line มาแต่ตอนเนี้ยขยับขึ้นไปแล้วอยู่ในเส้น red line แล้ว
ค่ะ
อา ค่ะก็เป็นไปได้ว่านะเราจะโดนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย สินค้าประเภทไหนคะที่น่าจะกระทบถ้าโดนจริงๆ
ส่วนใหญ่เขาโฟกัสไปที่ตัวสินค้าเทคโนโลยีสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็สินค้าเกษตร
อืม
จริงๆเขาโฟกัสเกือบทุกสินค้านะคะ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ที่ทำให้เราเกินดุลเขาได้นี่เป็นสินค้าตัวไหนคะที่ ส่งออกไปค่อนข้างเยอะอะค่ะ
คือช่วง 4-5 ปีที่เราเกินดุลเขาเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นพวกสินค้าวัตถุดิบค่ะเพราะว่าเขาอะลดการนำเข้าจากจีนแล้วเขาก็มานำเข้าจากเราแทนเพราะว่าสินค้าที่เราส่งออกไปมีความคล้ายคลึงกับประเทศจีนค่อนข้างมากค่ะเราก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้
อืม อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วคือแทนที่จะไปส่งให้จีนแล้วจีนไปส่งเข้าสหรัฐ สหรัฐบอกว่าตัดจีนปุ๊บ เข้ากับเราโดยตรงก็เลยเราก็ส่งเข้าไปแล้วไปผลิตที่สหรัฐอเมริกาโดยตรงเลย
ค่ะ
อืมค่ะแต่อันนี้มันก็คือเขาต้องพึ่งเราหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้พึ่งจีนนะเขามาพึ่งเราแล้วไงใช่ไหมเพราะเราเป็นวัตถุดิบต้นน้ำ
แต่ว่า จีนเขาตอนแรกเขาก็พื้นจีนอันดับหนึ่งนะคะเขายังลงมือกับจีนเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อโอเคนั้นเราก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะว่าถ้าคุณทรัมป์มานี่อาจจะถูกเขย่ากันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของการเก็บภาษีนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ